ขอเสียงปรบมือให้กับไซรัสซีเวียลาฟาเอลและเซนจากเกม Love and Deep Space ค่ะ
ว้าวกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ชอบชุดเขามากเลยค่ะพี่
โอ้ยชุดแบบแสบตา
อ่า อย่าลืม
เด่นมาแต่ไกลเอ้
อย่าลืมอย่างไปหากรรมการด้วยนะคะ
ย ไอโชว์ตัวให้กรรมการดูใกล้ๆนิดนึง
อ่า
โอ้ยหล่อคัก
รอคักรอคักใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ เออ รอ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  เอ้ย คือมักแค่วะ
มาแบบสี่คนนะชายสี่หมีเขียวไอ้มาสี่คนสุด
เออชายสี่ชายสี่อ่า เดินมาข้างนอกค่ะ เดินไปค่ะ อ่า ยืนที่เดิมค่ะยืนทำยืน
อ่า
อ่าค่ะ
ต่อไปเบอร์สองของเราค่ะ
เบอร์สองแล้วค่ะ อ่า
มุคุโระจากด้อมรีบอนค่ะ
อ่า สุดหล่อของเราหรือเปล่า เขาสุดหล่อไหมพี่หล่ออ่า
สุดรออยู่รอคักอยู่ เนี่ย
นี่ปูพร้อมหอมมีพร้อมอย่างอ่า
เขามีแบบ มี prop ด้วยเอ้ย
อย่าลืมนะคะ อย่าลืม character ของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ตัวละครที่สามคือเนย่าจากเรื่องเกนชินอิมแพคค่ะ
เออ
ว้าย
พัว
ว้า
เอ้ ย
เอาว่ะเขามาจังหวะนี้เขามา อุ้ยจึ้งมากแม่หนูชอบสิ้นเขาว่ะ อุ้ยอยากใส่สิ้นกับเขาบ้าง
เอาเลยไหม
อืมอุ้ย เอาเลยเดี๋ยวหนูสิไปรักสินเขาก็มือนี้แหละ อุ้ย
สุดสวย
เออละเซียว
ทุกย่างก้าวนะคะ แม้กระทั่งจริตการเก็บผ้านะคะ ก็คงความเป็นเดย่าสุดอ่ะ
อ่า
ต่อไป
ไปนะคะ
จากด้อมเกียนชินเหมือนกันนะคะ ขอเชิญหมายเลขสี่ได้เลยค่ะ
อุ้ย หวานมากค่ะ อุ้ยเขาน่ารักมากเลยอ่ะพี่ อุ้ยท่านขุนนะคะเนี่ยอ่า
เอ้ย
อ่าค่ะ ต่อไปหมายเลขห้านะคะ
หมายเลขห้านะคะ จากด้อมฮัสบินโฮเทลนะคะ
อุ้ย
อาร์อลาสเตอร์นะคะ แล้วก็ลูเออ
เออ
อย่างน้อเนี่ย
อันนั้นแหละค่ะ อ่าสามคนนะคะ
เออลูซิเฟอร์แล้วก็ลิฟซี่นะคะ
พิธีกรอาจจะตกตกนิดนึงนะคะ
มันมืดนะคะ ทางนี้มันจะอ่านยากนิดหนึ่งนะคะ
มันมันมองไม่ค่อยเห็นหุ่งนะคะ
เอ
อ่า
อ
อุ้ยเขามากันแบบครอบครัวกันเลยเจียว
ส่วนใหญ่เขาก็มากันเป็นตี้เนาะ
เออเนาะ อ่าอ่าค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะ
หมายเลขหก
หมายเลขหกของเรา จินหยวง ยุนหลี เฟยเฉียวนะคะ ซิลเวอร์วูฟฮงไกสตาร์เรลค่ะ
เออสี่คนกันเลยทีเดียววันนี้
สี่คนอีกแล้ว โอ้โห
ค่อนข้างที่จะคับเวทีกันเลยทีเดียวอ่าสวยหล่อกันเอออ่ะอันนี้อ่า
เอ อ มาท่าโพสกันเลย
รักกันรักกันลูกเออเออเอออ่าไปค่ะอ่ะ
เอ อ ปัวปัว อ่ะ
หมายเลขต่อไป
หมายเลขเจ็ดนะคะ จากด้อมวินเบเกอร์นะคะ ยามาโตเอนโดค่ะ
สุดหล่อเราเห็นทางไหมนั่นน่ะ
เอ้ย คุณคุณเนาะคนนี้
คุณคุณอยู่บอกบอกเก่งคืออย่างเดียวพูดดีนะ
เออ โอ้ย
ค่ะเอาเอาเอออ่าไปอ่ะยังยังดมยาก่อนอ่า
เออ
วับเออยันผียันผีอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
หมายเลขแปดนะคะ จากด้อมคำอธิษฐานในวันที่จากลานะคะ
ลา
เฟรุนและฟรีเลนค่ะ
ค่ะอ่ะมาผู้เดียวครับเพรุ่น
หาย
พี่เล่นอ่าไปลอยกระทงอยู่
เออ ลงลงทางลงทาง
อ่าอุ้ย
เอ้ ย งามหยด
นุ่มนิ่มมากแม่อ่ะต่อไปค่ะ
อ่ะ ต่อไปหมายเลขเก้านะคะ จากด้อมวาโรแลนด์นะคะ
อุ้ย
เจ็ดค่ะ
สุดเออ
เออ ล้างจาน wash it
อ่าจึง
เออ ป้าปัว
สวยเนาะเขาก็สวยพี่อย่างนี้
สุดมาก
อ่าค่ะอ่ะมาถึง
อ่า และต่อไป
หมายเลขสิบค่ะ
ดอม เอ อาร์ พี เหมือนกันเลยนะคะ
อุ้ยเอาว่ะสวยมากอุ้ยอ่ะค่ะ
เอ้ย
ชอบความพันนะขอ
ความสวยพอเขามาแบบจัดเต็มมาก
สุดค่ะอ่ะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะหมายเลขสิบเอ็ด R อะไร R R J R J C
อา เจนซีอ่าจากด้อมฮงไคสตาร์เรลค่ะ
อ่า บอกค่อยทองแล้วครับบอกค่อยทอง
คนนี้ก็น่าคุ้นอีกแล้วนะคะ
อันนี้ก็เล่าเรื่องอีสานเก่งอืมเบาเก่งเบาเก่งกูนี่อ่ะ
เอ อ อ่ะ ท่านต่อไปหมายเลข สิบสองนะคะ
อุ้ย
Arthur Prototype นะคะ จากด้อมเฟด Grand Order ค่ะ
สุดหล่ออีกคนนึงนะเนี่ย
เออ
อยากเดินด้วยจังก็เป็นสุดหล่อกัน
เอา
เอาเลยเออเออเออไปกันต่อ
เออ อ่ะและท่านสุดท้ายของเรานะคะ จากด้อม Needy Streamer นะคะ คุณแกงเชอร์นะคะ
สุดสวยอ่า
เออ
เอาค่ะเบิร์ดละเอ้ย